สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาบอกเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการปลูกฤาษีผสมช่วงฤดูร้อนนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากๆ วิธีการขั้นแรกของเราก็คือพยายามวางไว้ในร่มรำไรนะคะ ช่วงนี้ฤาษีผสมของเราก็สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าที่ควร เพราะว่าความร้อน ของแดดนะคะ จะทำให้ต้นของเขา ใบต่างๆ จะไม่ค่อยสดชื่นในช่วงเวลากลางวัน ก็คือวางไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ วันละ1ครั้ง แล้วก็วันนี้แตงโมก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการบอกช่วงฤดู ร้อนนี่ก็คือ บริเวณกก นี่นะคะ ถ้ากกเขารากลอยแบบนี้นะคะ ให้เติมดินลงไปเพื่อที่จะ ทำให้ ฤาษีผสมของเราตั้งตรงนะคะ ก็พยายามเลี้ยงแบบตั้งตรงเพื่อที่จะให้สารอาหารของเขาครบถ้วน วิธีการเติมดินก็คือใช้ดินนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ดินนี้เราก็ผสมด้วยขี้จิ้งหรีด นอกจากดูแลเรื่องความชื้นนะคะ เรื่องกกก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็คือเมื่อกกเขาโยกเยกแบบนี้นะคะ ในกระถาง เพราะว่าการโยกเยกแบบนี้ก็คือสารอาหารของเขาที่เรา บำรุงเริ่ม ลดน้อยถอยลงไป เริ่มน้อยลงนะคะ เราก็บำรุงใหม่ ใส่บริเวณกกให้ต้นตรงแบบนี้นะคะ เราก็ดูทุกกระถางที่เราปลูกว่ากระถางไหนที่รากของเขาลอย เราก็เติมดินลงไปนะคะ อย่าให้รากลอยช่วงฤดูร้อน เพราะว่าถ้ารากลอยเขาสูญเสียน้ำเยอะก็จะทำให้ ต้นของเขาเหี่ยวไวแล้วก็ อาจตายได้ถ้าเราลืมรดน้ำนะคะ ก็เพียงเคล็ดลับง่ายๆสั้นๆ หมั่นดูแล ช่วงฤดูร้อนผ่านฤดูร้อนไปได้ต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกก็จะสามารถอยู่ได้หลายปีและยืดยาวขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ